วิธีปักตะกร้าเพื่อขายสินค้าเป็นนายหน้า TikTok นะคะทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะมาที่หน้าโปรไฟล์ของเรา และคุณสังเกตมุมบนขวา ขีดสามขีดที่อยู่มุมบนขวานะคะ แตะเข้าไปเลยค่ะ ถัดมาจะโชว์แถบเครื่องมือนี้นะคะ ไปที่ TikTok Studio คุณเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ มาตรงการสร้างรายได้ ถัดมาไปแตะคำว่า TikTok Shop สำหรับ Creator มีคุณสมบัติครบที่จะมีสิทธิ์สมัครนะคะ ก็คือปฏิบัติตามแนวทางปฏิบัติของชุมชน มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งพัน คน มีอายุอย่างน้อย สิบแปด ปีนะคะ หลังจากนั้นให้คุณกดนำไปใช้ เนี่ย ยินดีด้วยการสมัครของคุณได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดมานะคะ ให้คุณไปแตะเริ่มสร้างรายได้ โอเค แชร์ลิงก์ของคุณเพื่อเริ่มรับค่าคอมมิชชั่นนะคะ อันนี้คือเราก็แตะคำว่ารับทราบ เดี๋ยวเราจะมาทำการแชร์ลิงก์ที่หลังนะคะ แต่ว่าในขั้นตอนนี้เรากดรับทราบก่อน คุณจะเห็นนะคะว่ามี notice ขึ้นมาอยู่
แตะเข้าไปดูเลยนะคะ นี่ก็คือเป็นนโยบายและแนวทางการปฏิบัติของ TikTok นะคะ ให้เราเข้าไปอ่านเนื้อหานะคะ แล้วก็ดูข้อกำหนดต่างๆ
Refresh ข้างหน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ เพื่อเป็นการเช็คว่าตะกร้ามาปักเรียบร้อยแล้ว นี่จะเห็นว่ามีการปักตะกร้าในหน้า TikTok เรียบร้อยแล้วนะคะ หากคุณมีข้อสงสัยทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ krukeeoh จะมาทยอยตอบให้ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย